สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสถานี ชุมทางบางซื่อครับ ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มองไกลๆไปนะครับ ตรงนู้นก็เป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ เนี่ยครับ ก็วันนี้มาบางซื่ออีกทีหนึ่งครับ ตรงสถานีรถไฟนะครับ ก็วันนี้จะมาดักถ่ายขบวนรถไฟ เข้าออกนะครับ ตรงจุดนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น จุด ตัดรถไฟที่เข้าสถานีกลางบางซื่อนะครับ ตรงนี้เป็นถนน เทิดดำรินะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นทางเข้าออกของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ที่ทำเข้ามาใหม่นะครับ ตรงจุดเนี้ยครับ ก็มีการลาดยางมะตอยทำพื้นเสมอ เนี่ยครับ เสมอ พื้นรางนะครับเนี่ยครับ เพื่อรถวิ่งข้ามผ่านได้เรียบๆนะครับ ไม่สะดุดนะครับ เนี่ยฮะ ก็ยังไม่เปิดใช้ เป็นทางการนะครับ ก็ยังมีที่กั้นอยู่นะครับ เนี่ยฮะ มี barrier กั้นอยู่นะครับ เนี่ยครับทั้งสองฝั่งเลย แต่ก็มีมอไซค์นะครับ ลัดเลาะ มาได้เรื่อยๆครับแต่รถยนต์ก็คือเข้าไม่ได้นะครับ นะครับ ก็มี3จุดนะครับ ทางเข้าออกของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ผมบอกอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวดูรถไฟก่อนนะครับ ครับตะกี้ก็ดูรถไฟไปแล้วนะครับ2ขบวนนะครับ เป็นรถดีเซลรางนะครับ ก็บอกว่าจุดตัด ทางเข้าออกของสถานีกลางบางซื่อครับ ก็จะมี3จุดนะครับ มีที่ตรงเนี้ยครับ ที่ทำใหม่นะครับ ตรง ทางเข้าออกสถานีบางซื่อเก่านะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือ ด้านศาลเยาวชนนะครับ ถนนกำแพงเพชรแล้วก็ถนนกำแพงเพชร2ด้านข้างหมอชิดนะครับ ก็มี3จุดหลักนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็นำมาบอกกันนะครับสถานีกลางบางซื่อนะครับทางเข้าออกณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นนะครับแดดร่มลมตกนะครับ ก็เลยว่ามาส่องรถไฟซะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวได้รับชมรถไฟ ยาวๆเลยนะครับ วันนี้จัดให้ก็หลายขบวนนะครับ ตรงจุดนี้แหละครับผมจะ ส่องตรงนี้แหละครับทางเข้าออกนะครับ